เลี้ยวซ้ายนะคะอาคารม่วงชั้นล่างค่ะ สวัสดีค่ะปหนึ่งเลี้ยวซ้ายอาคารม่วงชั้นล่างนะคะ
อันนี้นักเรียนจะมีถุงยังชีพนะเดี๋ยวเดี๋ยวคนเด็กใหม่ก็จะได้อันนี้นะคะลูกไปเด็ก
เดี๋ยวน้องเกสเวลาเลิกแล้วก็สอบไปรถเลยเขารู้
นักเรียนคะเดี๋ยว ตอนนี้นักเรียนมาจากหลายห้องใช่ไหมคนที่อยู่ห้องเดียวกันไหนใครมาจากห้องหนึ่งลูกยกมือ มีคนเดียวเองเหรอ อ่ะไม่เป็นไรลูกเอามือลงใครมาจากห้องสามเจอเพื่อนไหมลูก ไม่เจออ่ะไม่เป็นไรห้องสี่คู่หรือเลขคี่ลูก เลขคู่หรือเลขอะไร เลขเลขคี่อ่ะแสดงว่าเคยเจอกันเนาะ อ่ะหนูเลขที่เท่าไหร่ลูกค่ะ
เอ้ยทำไมเหมือนกันหมดเลยอะ ปหนึ่งถึงปสามแล้วก็ปสองถึงปหกแล้วก็มหนึ่งถึงมสองปสอง
แขนเป็นช่วงแขนครับยังไม่ ต่อรถไฟเลย ยังไม่เล่นกันนะยังไม่เล่นกันเมื่อกี้ โอเคครับ กินข้าวหรือยังลูก มีบางคนก็มาฝึกงานเหรอพรุ่งนี้ พรุ่งนี้มาฝึกงานเหรอ จากราชนครสวรรค์ ขอขอดรใจรัฐธานีอธิการ ไม่แสดงว่าไม่เคยเจอเลย
ครับสำหรับโรงเรียนอนุบาลชัยนาทเรานั้นเป็นโรงเรียน ขนาดใหญ่พิเศษนะครับ โดยเฉพาะเรื่องความสะอาด แล้วก็มาตรการต่างๆในเรื่องการป้องกันโควิดในช่วงเปิดภาคเรียนนี้ ที่โรงเรียนเน้นย้ำก็คือหกมาตรการหลัก หกมาตรการเสริมแล้วก็เจ็ดมาตรการเข้มตรงนี้เราได้กำชับครูและบุคลากรทางการศึกษาเราให้ปฏิบัติการอย่างเข้มงวด โดยเฉพาะโรงอาหารนี่นะครับทางเราได้ เน้นย้ำให้ คุณครูและบุคลากรทางการศึกษาเนี่ย ทำความสะอาดนอกจากทำความสะอาดแล้วยัง ฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อเช็ดโต๊ะเช็ดสถานที่ที่ อุปกรณ์ที่เราใช้ร่วมกันนะครับทำความสะอาดอย่างต่อเนื่องครับ เรื่องการถดถอยทางการเรียนนั้นมีผลกระทบ อย่างชัดเจนเพราะว่านักเรียนเรียนอยู่ที่บ้าน ไม่สามารถเติมเต็มหรือได้ความรู้ โดยตรง เต็มที่เท่ากับนักเรียนมาอยู่กับเพื่อนอยู่กับคุณครูที่โรงเรียนทางโรงเรียนก็ได้ เน้นย้ำกำกับดูแลให้ คุณครูผู้สอนนั้น นักเรียนคนไหนที่มาเรียนแล้วถ้ายังเรียนไม่ทันเพื่อนก็เสริมเพิ่มเติมให้เขา ถ้านักเรียนคนไหนที่มีความรู้แล้วก็ประสบการณ์ดีแล้ว แล้วก็เพิ่มเติมเต็มให้เขาแล้วก็ต่อยอดให้เขาครับมาตรการอื่นๆก็ส่วนใหญ่ก็เราก็จะยึดของกระทรวงสาธารณสุขเป็นหลักนะครับต้องเริ่มตั้งแต่นักเรียนเข้ามาโรงเรียนนะครับ ต้องมีการคัดกรอง ไข้หรือวัดอุณหภูมินะครับนักเรียนเข้ามาแล้วก็ให้ เอาเท้านั้นล้าง ฆ่าเชื้อด้วย น้ำยาฆ่าเชื้อนะครับให้นักเรียนสวมแมสเว้นระยะห่าง ครับแล้วก็เรื่องการสัมผัสแล้วก็ทำความสะอาดในห้องเรียนนะครับกำกับดูแลให้คุณครูนะดูนักเรียนอย่างดูแลนักเรียนอย่างใกล้ชิดนะครับให้ปฏิบัติ ได้ถูกต้องตามมาตรการนะครับ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิดครับสำหรับทางโรงเรียนอนุบาลชัยนาทนั้น คุณครูนะครับ ตลอดจนบุคลากรทางการศึกษาทุกคนนะครับ เรื่องความปลอดภัยของนักเรียนเนี่ยถือว่ามาเป็นอันดับแรกเลยนะครับ การเรียนนั้นถือว่าเพิ่มเติมเต็มให้ทีหลังได้นะครับ ก็ได้กำกับดูแลให้คุณครู แล้วก็บุคลากรทางการศึกษาทุกคนของเราเนี่ย ได้ เอาใจใส่ดูแลให้นักเรียนของเราเนี่ย ปฏิบัติตามมาตรการ หก มาตรการหลัก หก มาตรการเสริม แล้วก็ หก มาตรการเข้มอย่างต่อเนื่อง แล้วก็โดยเฉพาะเรื่องความสะอาด แล้วก็การ ใช้น้ำยาฆ่าเชื้อในห้องเรียน ที่นั่งนักเรียนนะครับ ตลอดจนห้องน้ำ ห้องส้วมนะครับ โรงอาหาร ตรงนี้เราจะ กำกับดูแลให้บุคลากรทุกคนปฏิบัติอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ทุกๆสองชั่วโมงนี้จะต้องทำหน้าที่ ทำความสะอาดนะครับ ทำความสะอาดในห้องเรียน แล้วก็ห้อง โรงอาหารอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ในห้องปรับอากาศ ห้องเรียนปรับอากาศ อันนี้เราก็ต้อง เปิดสองชั่วโมง แล้วก็หยุด ประมาณ สิบห้า นาทีเพื่อระบายอากาศให้ถ่ายเทได้สะดวกให้นักเรียนเราได้เรียน อย่างปลอดภัยครับ